เจอเงิน12ล้านบริเวณคอนโดหรูย่านนนทบุรีอยู่วางอยู่บริเวณใกล้ถังขยะชั้น4ของคอนโดนะครับล่าสุดนะครับในกล่องนะครับมีเอกสารนะครับระบุถึง บุคคลนะครับของกสทช.ด้วยนะครับแล้วก็มีรายการการหักภาษีณที่จ่ายด้วยนะครับล่าสุดนะครับมีเจ้าของเงินนะครับแต่เจ้าตัวจริงหรือไม่ตัวจริงไม่ทราบนะครับมาแสดงตัวแล้วนะครับว่าเป็นเงินของคุณทวีวัฒน์นั่นเองแล้วก็ตนเองนะครับได้ระบุว่ามีการเบิกถอนเงินมานะครับตั้งแต่ปี 2563 นะครับแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับในเอกสารในกล่องนั้นนะครับล่าสุดนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้คืนเงินนะครับสำหรับผู้ที่แสดงตนนะครับล่าสุดก็นำเงินนะครับเข้าไปเก็บไว้ในห้องขังก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เราจะต้องมาตามต่อนะครับเพราะว่าเอกสารในกล่องนั้นนะครับมีระบุถึงองค์กรรัฐองค์กรหนึ่งนะครับและที่ทราบมานะครับทางด้านคุณทวีวัฒน์นะครับเป็นสามีของผอ.นะครับระดับผู้อำนวยการนะครับของหน่วยงานรัฐอีกด้วยท่านผู้ชมหลายคนนะครับ ฟังแล้วอาจจะดูแปลกๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าของเงินนะครับที่ระบุว่าลืมนะครับว่าตนเองมีเงิน12ล้านนะครับเนื่องจากมีน้ำหยดลงมาจากชั้นบนนะครับโดยเจ้าของเงินบอกว่าตนเองนะครับอาศัยอยู่ชั้น5นะครับแต่ว่า กลัวนะครับว่าลังนะครับพลาสติกนะครับที่วางอยู่นะครับจะเปียกน้ำนะครับก็เลยเอาไปวางไว้ที่ถังขยะนะครับซึ่ง ลืมไปว่าตัวเองมีเงินอยู่12ล้านนะครับฟังดูแล้วก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับยังไงเดี๋ยวเราต้องมาตามต่อนะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ